KKB Hobby Diary ภูมิใจนำเสนอคุ้ยมาคุย EP สอง SDCS PF เจ็ดสิบแปดหนึ่ง Perfect Gundam ต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในกันพลาตัวสำคัญตัวหนึ่งในประวัติ เค เค บี ครับ ซึ่ง Trigger ตัวแรกเนี่ยจะเป็น Real Grade ปู่ครับ แล้วก็สะสมเล่น Real Grade มาเรื่อยๆ แล้วก็มี SD ประปรายครับ โดยที่จะคิดเสมอครับว่า SD ทำไมมันแบบมีข้อต่อแบบนี้ว่ามีจุดขยับไม่ไม่ค่อยโอเคเลยจนกระทั่งช่วงปี สองพันสิบแปด ครับ ลุงเปิดเผยข้อมูลของ SD ลายใหม่ เป็นภาพของกันดั้มตัวเตี้ยที่มีโครงใน มีจุดขยับซับซ้อนมากกว่าปกติครับ ตอนนั้นผมรู้ตัวเลยครับ ถึงเวลาแล้ว แล้วผมก็ไปสอยตัวแรกมาครับ SDCS RX เจ็ดสิบแปด แต่อะไรดนใจก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ SD ที่เล่นน่ะมีการ modify อยู่บ้างนะ ในหัวมันเลยคิดข้ามไปว่าอยากได้ Perfect Gundam อ้าวแถมดันคิดออกด้วยนะว่าจะเอาอะไรมายำกับอะไรครับ ก็จบเลยงานเข้า ก็เลยไปซื้อ SDBB สองสามหก กับ สองสามสี่ เพื่อเอาชิ้นส่วนมา modify ครับสำหรับคุ้ยมาคุย EP นี้ผมจะเล่าว่าผมทำอะไรกับกันพลาตัวนี้บ้าง ไล่จากข้างล่างขึ้นบนไปเลยครับ ที่เท้าเนี่ยผมใช้เท้าของซีออนมาทำครับ แล้วยึดเข้ากับโครง silhouette ของ SDCS เดิมที่ฝ่าเท้าเนี่ยมันจะเป็นโบโบครับ ผมก็เอา PA plate มาตกแต่งลงไป แล้วก็ตัดแผงเกจมาเป็นท่อๆต่อกันเป็นโช้คอัพครับ ส่วนสีเงินวาวๆนี่น่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับจำไม่ค่อยได้ละกลับมาที่หลังเท้านะครับ ผมใช้ซากของ Real Grade Strike Freedom นะมาตกแต่งเป็นชิ้นส่วนรอบๆข้อเท้า ตรงตาตุ่มนี่ผมไม่แน่ใจว่าใช้ชิ้นส่วนอะไรมาทำครับ ถ้าใครรู้เนี่ยบอกด้วยนะ ถัดมาครับตรงหน้าแข้งจะเป็นส่วนที่ยากมากส่วนหนึ่งเลย ผมใช้ขาของ SDCS เป็นโครงในครับ แล้วโมเกราะขาสีแดงเนี่ยขึ้นมาใหม่ทั้งหมดด้วย PA plate หลังจากได้โครงรอบๆแล้วครับ ผมก็ไปเอาไอพ่นด้านข้างมาติด แล้วก็หาชิ้นส่วนที่มันใกล้เคียงกับหัวเข่ามาใช้ ตรงน่องด้านในก็เป็นชิ้นส่วนจาก Real Grade เกราะบางเอ็นร้อยหวายก็เป็นเกราะข้อเท้าของ SDCS ปู่นี่แหละครับ ส่วนต้นขากับข้อพับเข่านี่แบบผมปล่อยเลยไม่ไหวแล้ว เพราะว่าผมนึกวิธีทำให้มวลมันดูอวบกว่านี้ไม่ได้ จริงๆ อยากให้มันดูหนาๆ ตันๆ สัมพันธ์กับขาข้างล่างนะ แต่แบบนึกวิธีแบบไม่ออก ถัดมาที่กางเกงครับ มันเหมือนเป็นความบังเอิญมากๆเลยครับ ที่เกราะด้านในของ Perfect Gundam อ่ะมันจะเสียบเข้ากับเกราะของ SDCS ได้ค่อนข้างพอดี หรือไม่ก็ตัดแต่งเล็กน้อยก็แบบสามารถแปะเข้าไปได้เลยเนี่ยครับอย่างเป้ากางเกงอันเนี้ยแบบพอดีมากถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยมันแบบเสียบปุ๊บมันติดเลย ส่วนกระป๋องพลังงานด้านข้างเนี่ยผมใช้ PA plate นะครับมาทำแต่เลือกทำเป็นครึ่งวงกลมนะครับเพื่อให้มันมีพื้นที่เหลือในการแบบจะขยับจัดท่าโน่นนี่นั่น ส่วนตรงก้นเนี่ยครับไม่ได้ทำเลยเพราะว่าตอน test ประกอบเนี่ยมันเหมือนจะจะติดแพ็คหลังกลัวมันขัดโน่นขัดนี่ก็เลยแบบข้ามไปเลยครับถัดมาที่ส่วนลำตัว ตรงชิ้นส่วนนี้แหละครับที่ผมเริ่มสงสัยว่าลุงออกแบบ SDCS ปู่ให้มันสามารถประกอบเข้ากับเกราะของ SDBB สองสามหก ได้หรือเปล่า เพราะผมรู้สึกว่าชิ้นส่วนที่ลอง test ประกอบประกบเนี่ยมันแบบค่อนข้างพอดี หรือว่าตกแต่งไม่ต้องมากก็สามารถแบบติดตั้งได้แล้ว อย่างตรงเกราะอกเนี่ยตรงเนินอกกับตรงช่องท้องเนี่ยแบบสามารถวางเข้าไปได้พอดีพอดีเลย ส่วนด้านข้างซ้ายขวาที่มันมี gap เนี่ยก็แก้ไม่ยากทำแค่ขายันมาแล้วก็เสียบปุ๊บจบเลยครับและ backpack ข้างหลังก็ค่อนข้างพอดีกันครับตัดแต่งไม่ต้องเยอะแล้วก็สวมทับกันได้เลยเนี่ยอย่างในภาพจะเห็นว่าแบบส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างมันแบบพอดี แล้วผมก็ติด part ตกแต่งเป็นเวอร์เนียวงกลมที่กล้องตรวจจับทางด้านซ้าย ที่ beam cannon ทางด้านขวา ผมเติมเซ็นเซอร์จากซาก Real Grade Strike Freedom ตรงจุดขยับผมเติมเวอร์เนียวงกลมเข้าไป แล้วก็ตัด PA plate ให้ยาวกับเส้นผ่านศูนย์กลางมาติดเพื่อเพิ่มรายละเอียดตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มใช้เทปปะหม้อมาสักพักหนึ่งแล้ว ผมแปะไปทั่ว เทปปะหม้อมันมีข้อดีคือมันยับง่ายทำให้มันสามารถเข้ารูปตามร่องสันของชิ้นส่วนต่างๆได้พันรอบบาร์กลมๆมันก็จะไม่เผยอกลับมาเพราะมันงอไปแล้ว ช่วงบ่าของโครง SDCS ก็มีรางเพื่อปรับความกว้างแคบช่วงหัวไหล่และเกราะไหล่ของ SDCS ก็เล็กพอที่จะสวมเกราะ Perfect Gundam ลงไปได้เลย ผมเสริมความสูงโดยใช้ pla plate ประมาณมิลครึ่งแล้วก็ติดกาวเรียบร้อยแล้วก็เดินลายเพิ่มติด pla plate เพื่อเพิ่มแสงเงาเพราะเดิมทีเกราะไหล่ Perfect Gundam จะมาเรียบๆครับส่วนของแขนเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับปล่อยไว้แบบเดิมๆมีจุดหนึ่งที่ผมอยากชวนทุกคนสังเกตครับคือผมยังอยู่ในยุคที่ไม่ใช้สีเงินเลยอะตามข้อต่อหรืออะไรเงี้ยผมใช้สีเทาหมดเลยครับส่วนที่คิดว่ามันน่าจะเป็นสีเงินนี่ผมไม่เคยใช้เลยและชิ้นที่ modify ถัดมาก็คือปืนกับโล่นะครับส่วนของปืนเนี่ยผมเอาโล่แล้วก็ปืนมาทับกันตรงที่ปลายกระบอกปืนเนี่ยผมใส่ไอ้ part ตกแต่งเวอร์เนียวงกลมเข้าไปครับแล้วก็ติดสติกเกอร์เลนส์เติมเทปปะหม้อที่บาร์ด้านหน้าและหลังอย่างที่บอกไปครับเทปปะหม้อเนี่ยมันยับง่ายแปลว่ามันจะไม่คืนรูปครับดังนั้นเอามาพันกับส่วนที่เป็นบาร์กลมๆอย่างเงี้ยมันก็อยู่ตัวไปเลยครับไม่ต้องกังวลว่ามันจะเผยอกลับมายืนยันด้วยอายุเก่าเก็บหกปีครับมาที่ฝั่งซ้ายมือครับส่วนของโล่ โชคดีที่โล่ของ SDCS อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด มันดูมีรายละเอียดโอเคอยู่แล้วครับผมก็เลยแบบว่าเบาแรงลงไปเยอะเลยผมมีเติมหมุดเวอร์เนียเล็กๆลงไปนิดนึงติดเทปปะหม้อตกแต่งด้ามจับด้วยแผ่น pla plate แล้วก็ modify ชิ้นส่วนของกระป๋องพลังงานขึ้นมาแล้วก็ตัดใจเอา beam saber ไปติดที่หลังโล่แบบถาวรเลยครับถัดมาที่ส่วนหัวครับโชคดีที่ main camera ด้านหน้าเนี่ยเป็นรูอยู่แล้วครับส่วนกระจก main camera เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าใช้วัสดุอะไรครับตอนแรกคิดว่าเอาพลาสติกแดงใสมาขัดให้บางและเงาแต่นี่ผมมาส่องดูรอยขนแมวซึ่งมันเรียบมากเลยไม่แน่ใจว่ามันคือวัสดุอะไรกล้องด้านในใช้ชุดแต่งเวอร์เนียมาเสริมความสูงแล้วก็ติดสติกเกอร์เลนส์ลงไปที่กล้องหลังไม่ได้เป็นรูมาให้ผมก็เลยคว้านเองครับแล้วก็ตกแต่งสอง layer เป็นพลาสติกแดงใสด้านนอกแล้วก็รองด้วยพลาสติกติดสติกเกอร์สีเงินด้านในครับแล้วก็มาถึงส่วนที่ดิ้นรนไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเกราะขาครับคือผมอยากให้ตามันสว่างได้เองจริงๆก็เลยไปซื้อหลอด แอล อี ดี ขนาดเล็กแบบมีขามาครับแล้วก็ดัดๆงัดๆให้มันแตะขั้วบวกลบได้พันติดกันไว้ด้วยเทปปะหม้อเอา marker สีดำมาทารอบๆกระบอก แอล อี ดี เพื่อให้แสงมันวิ่งออกมาทางเดียวดูจากสภาพตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันยังเปิดติดอยู่ไหมนะแต่ตอนหกปีก่อนที่ตาสว่างขึ้นได้เองจริงโคตรมีความสุขเลยครับ enjoy มากๆกลับมาย้อนดูตอนนี้รู้สึกว่าแบบตัวเองใช้จินตนาการน้อยลงเยอะเลยแค่บางพ่นก็แบบโหท้อมากแล้วมาดูในส่วนของสีครับยอมรับตรงๆเลยนะว่าผมจำอะไรแทบไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าจะขอพาดูรายละเอียดแล้วกันครับเริ่มที่สีที่คล้ายสีดำนะครับผมเชื่อว่าตัวเองไม่น่าจะใช้สีดำแท้ๆครับคิดว่าน่าจะเป็น NATO Black สีเทาระดับกลางทั้งหมดนี้น่าจะเป็น German Grey ครับ ส่วนสีเทาอ่อนเนี่ยเป็น Royal Light Grey แน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นสีเทาอ่อนที่สุดเท่าที่ผมหาเจอครับจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เจอสีเทาอ่อนมากกว่านี้แล้ว อยากชวนให้ทุกคนดูว่าผมได้รับอิทธิพลจาก Real Grade ขนาดไหน ผมชอบการแบ่งสี monotone นิดๆของ Real Grade มากครับ ตรงสีที่มันเป็นเฉดต่างกันนิดเดียวตรงเกราะไหล่กับตรงเกาะแก้มเนี่ย ผมพ่น Royal Light Grey ลงไปก่อนครับ แล้วก็พ่นสีขาวไกลๆบางๆลงไป ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นรอยด่างของเม็ดสีอยู่เลยครับ โอ้แบบตอนนั้นมันโคตรเพี้ยนอะถัดมาที่สีขาวครับ ผมน่าจะใช้ Pure White ส่วนสีน้ำเงินที่มันมีสองเฉดเนี่ยแบบ ผมจำไม่ได้จริงๆ เออสีเหลืองผมก็จำไม่ได้ครับ ขอโทษด้วยแต่สีแดงเนี่ยมันมีอยู่ สอง เฉดครับผม มันมีส่วนที่เงากับด้านอยู่ ส่วนที่เป็นสีด้านเนี่ยผมใช้สีแดงทั่วๆไปเลยครับ ผมว่าใช้เบอร์ไหนก็โอเคหมดแหละ แต่ตรงที่เป็นเงาเงาๆเนี่ยผมใช้ Mica Red ครับกะว่าแบบอยากโชว์สอง texture อะไรเงี้ย โอ้โห แต่ทำออกมาแล้วดูไม่ออกอะเพราะว่า Mica Red มันไม่ได้มีความเป็น metallic เท่าที่ผมคาดหวังไว้ครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ คุ้ยมาคุย อี พี สอง จะจบเพียงเท่านี้ อยากพูดคุยแนะนำติชมหรือถามอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ และก่อนจะจบคลิปนี้ไปผมอยากจะขอแนบภาพถ่ายที่ผมถ่ายเก็บไว้เป็นระลึกตอนทำกันพลาตัวนี้ด้วยครับ เพราะตอนนี้หลังจากที่อยู่มา หก ปี ข้อต่อต่างๆ และความรู้สึกแข็งแรงเนี่ยตอนที่ผมไปจับมันออกมาจากตู้เนี่ยแบบรู้สึกว่ามันลดน้อยถอยลงไปแบบชัดเจนมากเลย มันรู้สึกเหมือนว่ากันพลาที่อยู่กับเรามามันแก่ลง มันทำให้ผมรู้สึกเศร้าๆนิดหน่อยนะ แต่ความเศร้าและความนอยรวมกับเหตุการณ์ที่ผมหยิบมันออกมารีวิวเนี่ยก็ทำให้รู้สึกตกตะกอนว่าตัวเองอ่ะชื่นชอบแล้วก็เล่นกันพลามานานพอสมควรแล้ว รู้สึกผูกพันกับงานอดิเรกนี้ และขอบคุณที่คอยเติมความสุขให้ผมเรื่อยมาใครที่มีงานอดิเรกของตัวเองแล้วผมดีใจด้วยมากๆเลยครับ Enjoy Hobby ครับ เค เค บี Hobby Diary ขอความร่วมมือจากทุกท่าน ติดตามผมในทุกๆช่องทางด้วย